สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chinese เฟิงขวงนะคะ กับครูพี่อิมหรือว่าอูเหล่าชื่ออีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาที่ครูพี่อิมจะนำมาสอนกันก็คือการเขียนพู่กันจีนนะคะ หรือว่าชู่ฝานั่นเองค่ะ การเขียนพู่กันจีนนะคะ มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานกว่า สี่พัน ปีเลยทีเดียว แล้วก็จัดเป็นศิลปะขั้นสูงหนึ่งในสี่แขนงของจีนด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะมาเริ่มเขียนอักษรจีนนั้น เราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยที่ขาดไปไม่ได้ก็คือพู่กันจีนค่ะ หรือว่าภาษาจีนเรียกว่าเหมาปีนั่นเอง ซึ่งตัวเหมาปีเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลากหลายชนิดเลย ขึ้นอยู่กับชนิดของขนที่นำมาทำตัวพู่กันนะคะ อย่างพู่กันอันนี้ก็จะเป็นหลังเหมา หรือว่าเป็นพู่กันที่ทำมาจากขนจิ้งจอกนะคะ ลักษณะสีของขนก็คือจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ น้องๆอาจจะสงสัยว่า แล้ววิธีการเลือกพู่กันจีนที่ดีเนี่ย เราจะต้องเลือกอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้ครูพี่อิมก็มีวิธีการเลือกพู่กันจีนมาฝากกันด้วยเหมือนกันค่ะ การเลือกพู่กันจีนนะคะ พู่กันจีนที่ดีเนี่ยจะต้องมีลักษณะสี่ประอยู่สี่ประการด้วยกันก็คืออันดับแรกเลย ก็ต้องมีความแหลมคมหรือว่าเจียนนั่นเอง เจียนเนี่ยก็คือปลายพู่กันจะต้องมีลักษณะแหลมคมไม่ทื่อ แล้วก็ไม่มีขนเส้นเล็กๆยื่นออกมาด้วยนะคะ อันดับสองเลยก็คือต้องมีความแน่นพร้อมหรือว่าฉี ก็คือเวลาเราจับเนี่ยตรงกลางส่วนกลางของขนก็จะต้องไม่เป็นโพรงหรือว่าเป็นรู จับแล้วก็คือจะต้องรู้สึกแน่น รู้สึกมีขนเต็มส่วนเลยนะคะ อันดับสามก็คือต้องมีความกลมหรือว่าเหวียน เหวียนเนี่ยพอเรามองพู่กันจีนนะคะ จะต้องลักษณะขนของพู่กันจีนเนี่ยจะต้องมีความกลมโมเอ่อมีความกลมเหมือนเม็ดหนำเลียบนะคะ อ่า แล้วก็พอมองแล้วจะต้องกลมได้สัดส่วนเท่ากันทุกมุมนะคะ ไม่ว่าเราจะหมุนไปทางไหน โอเค แล้วก็ลักษณะสำคัญอันสุดท้ายนะคะ ก็คือจะต้องมีความแข็งแรง ไม่โอ อ่า ไม่ ไม่โยกคลอนนะคะ หรือว่าเจียนนะคะ เจียนก็คือตรงส่วนที่เป็นปลายส่วนขนนะคะ จะต้องติดยึดติดกับส่วนที่เป็นด้ามนะคะ อย่างมั่นคงแข็งแรง จับแล้วไม่โยกเยกนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเขียนเนี่ย หัวตรงส่วนที่เป็นขนเนี่ยจะได้ไม่หลุดออกมาระหว่างที่เราเขียนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก โอเค ทีนี้ จบของเรื่องพู่กันไปแล้ว เราก็จะมาต่อกันเรื่องของหมึกค่ะ หรือว่ามั่วนะคะ หมึกเนี่ยอันที่จริงแล้วก็คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นแท่งหมึกในการเขียนเอาก็คือเอาแท่งหมึกเนี่ยฝนกับจานหมึกแล้วก็ผสมกับน้ำเล็กน้อยเพื่อให้ได้น้ำหมึกนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นก็คือจะมีเรื่องของหมึกสำเร็จรูปออกมาวางขายตามท้องตลาดมากมายหลายราคาเลย อย่างอันนี้อันนี้ขวดแบบนี้ก็จะ จะเป็นที่นิยมกันค่อนข้างมากแล้วก็พบเห็นได้ง่ายนะคะตาม ร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนทั่วไปนะคะเพราะว่า ด้วยความที่ราคาค่อนข้างถูกด้วยแล้วก็คุณภาพก็พอใช้ได้นะคะในระดับหนึ่งสำหรับผู้ฝึกหัดนะคะก็เลยค่อนข้างเป็นที่นิยมค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีครูก็ขอแนะนำเป็นหมึกขวดยาวหรือว่าขวดใหญ่นี้นะคะซึ่งราคาก็จะจะค่อนข้างสูงกว่าตัวนี้มากพอสมควรเพราะว่า เพราะว่าเรื่องของคุณภาพของน้ำหมึกเนี่ยจะมีสารเคมีน้อยกว่าตัวนี้นะคะทำให้ เป็นการรักษาเรื่องของพู่กันจีนของเราด้วย เพราะว่าอย่างถ้าเราใช้หมึกที่มีคุณภาพถูกมากเกินไปนะคะ เวลาที่หมึกมันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะจับตัวเป็นก้อนกับตรงปลายพู่กันทำให้พู่กันเราเสียได้นะคะเพราะฉะนั้น เรื่องของหมึกก็สำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ อันดับต่อไปนะคะก็คือ จานหมึกค่ะหรือว่าภาษาจีนเรียกว่าเหยียนนะคะ เอ่อในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นจานฝนหมึกก็คือทำมาจากจะทำมาจากแท่งแท่งหิน แล้วก็เวลาใช้เนี่ยเขาก็จะเอาแท่งหมึกอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะเอามาฝนกับ แท่นหมึกแล้วก็ผสมน้ำเพื่อที่จะได้น้ำหมึกตามต้องการนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ในปัจจุบันเนี่ยหมึกที่เป็นแท่งเนี่ยเริ่มใช้กันน้อยลงนะคะทำให้จานหมึกเนี่ยก็ ปรับเปลี่ยนรูปแบบกันไปด้วย อย่างจานหมึกที่เป็นรูปแบบดั้งเดิมแบบที่เป็นหินเนี่ยด้วยความที่ราคาค่อนข้างแพงด้วยก็ทำให้ ความนิยมในการใช้จานหมึกแบบหินก็น้อยลงไปด้วยนะคะ อย่างอันนี้ที่ครูเอามาก็คือจะเป็นจานสแตนเลสค่ะซึ่งจะง่ายต่อการล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็ มีความแข็งแรงด้วยถ้าไม่ต้องกลัวว่าหล่นไปแล้วก็จะแตกเหมือนจานจาน จานหมึกที่เป็นหินนะคะ อ่าแล้วก็ต่อมาที่สำคัญเลยก็คือกระดาษค่ะ กระดาษหรือว่าจือนะคะก็มีหลายลักษณะหลายประเภทเหมือนกันนะคะ อย่างอันที่อย่างสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ ครูก็ขอแนะนำว่าให้ใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือว่าเป็นกระดาษไขนะคะ ที่มีราคาถูก เพราะว่า เอ่อเวลาที่เราฝึกฝนเนี่ยเราจะต้องคัดเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากเลย ถ้าเราเลือกใช้กระดาษที่ค่อนข้างจะมีราคาสูงไปสักนิดนึงก็จะทำให้ เป็นการสิ้นเปลืองไปโดยใช่เหตุนะคะ เพราะฉะนั้น ในการฝึกเนี่ยครูก็ขอแนะนำว่าให้ใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษไขดีกว่า แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ น้ำค่ะ แก้วน้ำนะคะ หรือว่าฉุยนะคะ ฉุยน้ำนะคะ คืออันนี้เอาไว้ล้างพู่กันนะคะ เวลาที่เราเขียนเสร็จแล้วเพื่อให้ หมึกเนี่ยไม่จับตัวเป็นก้อนติดกับปลายพู่กันของเราทำให้พู่กันเราเสียนะคะ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีไว้ในการเขียนพู่กันจีนนะคะ ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าวิธีการจับพู่กันจีนที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องจับกันยังไงนะคะ การจับพู่กันจีนเนี่ยค่ะจะใช้นิ้วสามนิ้วนี้ค่ะ ก็คือนิ้วโป้งชี้กลาง เป็นตัวหลักสำคัญในการบังคับควบคุมตัวพู่กันนะคะ การจับเริ่มแรกก็คือใช้สองนิ้วนี้ จับด้านหน้าค่ะ แตะด้านหน้าของตัวพู่กันนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งอยู่ด้านหลัง ลักษณะแบบที่แบบนี้นะคะ แบบนี้ อ่า ต่อจากนั้นก็จะใช้นิ้วกลางกับนิ้วก้อยในการประคองพู่กัน ให้ อ่าไม่โคลนเคลนไปมานะคะ ต่อไป ตัวนิ้วชี้เนี่ยก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนิดนึง เพื่อเป็นการประคองหรือว่าเป็นการ control ให้ เวลาเราเขียนพู่กันจีนเนี่ย ไหลมีความลื่นไหลมากขึ้นนะคะ จับที่ถูกต้องจะต้องจับแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ ลักษณะการนั่งในการเขียนพู่กันจีนนะคะ แนะนำว่าควรที่จะหาโต๊ะที่มีขนาดค่อนค่อนข้างใหญ่ เพื่อที่เราจะได้สามารถวางข้อมือและข้อศอกลงไปได้อย่างเต็มที่นะคะ ค่ะ แล้วก็ ลักษณะการนั่งก็นั่งแบบผ่อนคลายนะคะ ไม่ต้องเกร็ง นั่งตัวตรง แล้วก็พยายามอย่านั่งไขว่ห้างนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เสียสมดุลนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ จับแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้ว นิ้วชี้เนี่ยจะเป็นตัว control พู่กันนะคะ ให้ตวัดไปตาม ที่เราต้องการนะคะ ต่อไป เราเรียนรู้วิธีการจับพู่กันจีนที่ถูกต้องแล้ว ครูก็จะมาสอนเรื่องของเส้นพื้นฐานแปดประการ ซึ่งเป็นเส้นที่สำคัญในการ ประกอบเป็นตัวอักษรภาษาจีนทุกตัวเลยนะคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ที่เส้นแรกก็คือ เส้นเตี่ยนค่ะ หรือว่าการแต้มนะคะ การแต้มก็จะหมายถึงการเขียนให้เส้นออกมามีสันฐานดังหยดน้ำนะคะ จะต้องปลายแหลม อย่างนี้ ปลายแหลม มีก้นกลมมน มีละนะคะ อย่างนี้นะคะ วิธีการเขียนเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ปลายพู่กันจรดลงไปที่บริเวณส่วนหัวนะคะ เบาๆ แล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักลงเรื่อยๆ กดลงไป อ่า แล้วก็ลากมาทางซ้ายมือนะคะ ก่อนที่ จะม้วนกลับไปยังจุดเดิมเบาๆ พร้อมกับค่อยๆผ่อนน้ำหนักนะคะ ให้เบา อ่า ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านบนจะมีลักษณะที่แหลมนะคะ ลักษณะการเขียนก็จะเป็นแบบนี้ ม้วนลงมาเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป อย่างนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ อ่า จะโหลดด้วยปลายพู่กันแหลมๆ ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักลงมา แล้วก็ม้วนกลับขึ้นไปพร้อมค่อยๆกลับคืนพู่กันนะคะ อ่า ขึ้นไปฟึบ ต้องเป็นเนี่ยค่ะ อ่า เราอาจจะแต่งได้บ้างนิดหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ รูปทรงมันจะคล้ายๆกับหยดน้ำเลย อืม เป็นแบบนี้ เตี่ยนเนี่ยเป็นเส้นที่ง่ายที่สุดในบรรดา เส้นพื้นฐานทั้งแปดเส้นนะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนหรือว่าน้องๆที่ต้องการที่จะฝึกฝนนี้ก็จะต้อง เริ่มเขียน จากเส้นเตี่ยนให้คล่องซะก่อนนะคะ เพราะเป็นเส้นที่ง่ายที่สุดเลย อันดับต่อไปนะคะก็จะเป็นเส้นตวัดค่ะ หรือว่าเส้นเถี่ยวนั่นเอง เส้นเถี่ยวเป็นแบบไหน เส้นเถี่ยวก็คือเส้นที่ยิงตวัดอย่างรวดเร็ว มีความเร็วในการเขียนนะคะ ก็คืออ่าหลักสังเกต หลักสังเกตคือตอนเริ่มจะโหลดพู่กันเนี่ยต้องให้จุดเริ่มตรงส่วนหัวเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยต้องมีมุม สี่สิบห้า องศา แบบนี้จะโหลดลงไป แล้วก็ขึ้น อันนี้คือเส้นเถี่ยวนะคะ ก็คือสังเกตได้ว่า ตรงหัวเนี่ยจะมีคอนตรงหัวเนี่ยจะ มีขนาดใหญ่ แล้วก็ค่อยๆเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆจนถึงปลายนะคะ จะต้องแหลม ลักษณะการเขียนก็จะ จากล่างซ้ายขึ้นไปบนขวานะคะ โอเค อ่ะ เรามาทำกันอีกครั้งนะคะ จดปลายพู่กันให้มีลักษณะ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็ดีดพู่กันขึ้นไป ฟู่ อย่างนี้นะคะ อ่า นี่ นี่ค่ะ ที่สำคัญก็คือตรงนี้จะต้องมีขนาด สี่สิบห้า องศานะคะ มันจะออกมาได้พอดีอะค่ะ ลักษณะการเขียนเนี่ยก็จะเหมือนการเขี่ยเบาๆ แต่ว่าเร็วแล้วก็ต้องเป็นธรรมชาตินะคะ อันเนี้ยแบบนี้นะคะ ด้านบน ด้านบนจะต้องเรียบเสมอกันนะคะ จะไม่เป็น เป็นอย่างนี้ จะไม่ ไม่ใช่ขีดถูกนะคะ เครื่องหมายเลโซนาแบบนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ด้านบนจะต้องเรียบเสมอกัน ไม่ให้เป็น ไม่ให้เป็นแง่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ไม่ใช่ขีดถูกแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้คือผิดค่ะ ที่ถูกต้องก็คือจะต้อง เอียง สี่สิบห้า องศา ด้านบนจะต้องเรียบเสมอกันนะคะ ข้างล่างไม่เป็นไร แต่ว่าด้านบนจะต้องเรียบเสมอกันเลย อันนี้ถึงจะเป็นเส้นเถี่ยวที่ถูกต้องนะคะ อ่า ต่อไปก็มาถึงเส้นที่สามแล้วนะคะ ก็คือเส้น ขวางหรือว่าเส้นเหิงนะคะ เหิงเนี่ยโดยปกติแล้วจะมีลักษณะที่เป็นเส้นบางของตัวอักษรนะคะ อักษรที่สวยเนี่ยจะ อักษรที่สวยเนี่ยจะต้องมีทั้งเส้นหนาแล้วก็เส้นบาง ซึ่งตัวเหิงเนี่ย จะต้องเป็นเส้นที่บางนะคะ แบบนี้นะคะ การเขียนเนี่ยจะเริ่มจากลากจากซ้ายไปขวา นี้ อันนี้คือเส้นเหิงนะ ก็คือเส้นแนวนอนนะคะ ที่สำคัญหลักสำคัญในการเขียนให้สวยนะคะ การเขียนเส้นเหิงเนี่ยจะต้องเขียนจากระดับต่ำระดับต่ำเชิดขึ้นไปสูงเล็กน้อยนะคะ จะไม่ได้เป็นเส้นที่ตรงแบบนี้ เป็นระนาบ เป็นระนาบเดียวกับพื้นอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ มันจะทื่อไปค่ะ ที่สวยเนี่ยมันก็จะจะต้อง เริ่มจากระดับที่ต่ำลงต่ำนิดนึง แล้วก็เฉียงขึ้นไปสูงทางด้านขวานะคะ ลักษณะเนี่ยเวลาเราเขียนเนี่ยเราจะสังเกตว่าการเขียนจากล่างขึ้นบนเนี่ยจะมีความอ่าจะจะค่อนข้างถนัดกว่าการเขียนแบบแนวตรงๆเหมือนลากเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเขียนจากบนขึ้นไปล่างเนี่ยมันเหมือนมันเป็นการเขียนตามวงมือของเราพอดีเลย แบบนี้ การเขียนนะคะก็จะเริ่ม แบบนี้นะคะ มันจะขึ้นไปนิดนึง อย่างนี้ขึ้นไปทางนี้ อ่า การเขียนเส้นนี้นะคะ จะไม่เขียนไม่เขียนช้าเกินไปหรือว่าเร็วเกินไปนะคะ อ่า เส้นขวางในที่นี้นะคะก็ จะต้องมีอ่าจะต้องมีหัวแล้วก็จะต้องมีท้ายเสมอนะคะ อย่างสังเกตเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหัว อันนี้จะเป็นท้ายนะคะ หัวเนี่ยก็คือคล้ายๆกับอ่าคล้ายๆกับเส้นเถี่ยวอะค่ะ ก็คือ สี่สิบห้า องศาเหมือนกัน จะหลดปลายพู่กันลงไปแล้วก็เพิ่มน้ำหนัก กดพู่กันเล็กน้อย แล้วก็ลาก ลากผ่อนแรงนิดนึง แล้วก็ค่อยๆเน้นย้ำลงไปหนาตรงช่วงปลายนะคะ ก่อนที่จะยก ลากยกขึ้นเล็กน้อย สี่สิบห้า องศา แล้วก็ลากลงมาค่ะ ลากลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนเก็บหางให้เรียบร้อย ฟึบ อันนี้อาจจะเกินไปนิดนึงนะคะ เราสามารถแต่งได้นิดนึง อ่า จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาใหม่ จะโหลดลงไป สี่สิบห้า องศา ให้น้ำหนักปลายพู่กันลงไปนิดนึง แล้วก็ค่อยๆคืนพู่กันพร้อมกับลากไปทางขวานะคะ ตรงช่วงกลางสังเกตได้ว่ามันจะค่อนข้างบางนิดนึง แล้วก็มาเน้นหนาตรงช่วงปลายนะคะ แล้วก็ยกกันขึ้น เอ้ย ลากขึ้นค่ะ โดยไม่ยกปลายพู่กันนะคะ แล้วก็หักลงมา สี่สิบห้า องศาเหมือนกัน แล้วก็ม้วนเก็บขึ้นค่ะ ม้วนไปทางซ้ายนะคะ ม้วนเก็บเข้าคืนเข้าสู่เส้นของมันนะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้อาจจะหนาไปนิดนึงนะคะ อันนี้ผิด อันนี้ไม่เอาค่ะ อันนี้หนาเกินไปนะคะ เพราะว่าสโลว์ไปนิดนึง แต่ลักษณะการเขียนก็คือจะต้อง อ่าลากจากซ้ายขึ้นมา ฟึบ แล้วก็ลากขึ้น เฉียงนิดนึง ก่อนที่จะหักลงมาด้านล่าง แล้วก็ม้วนขึ้นไปเก็บเข้าไปข้างในนะคะ เป็นแบบนี้ อ่า โอเค ลองหัดตามอีกรอบนึงนะคะ จะโหลดปลายพู่กัน สี่สิบห้า องศา กดเล็กน้อย แล้วก็ตวัดขึ้น อ่า แล้วก็ลากขึ้นไป ด้านขวาบน เอียงนิดๆ แล้วก็ขึ้น ก่อนที่จะหักลงมา แล้วก็ม้วนเก็บเข้าไปตรงปลายนะคะ อย่างนี้อาจจะเติมได้นิดนึงอ่า ได้แล้วค่ะ ก็จะได้เส้นพยายามกะให้เส้นมันมีน้ำหนักความมีน้ำหนัก ค่อนข้างเบานะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นนอนหรือว่า ถ้าในภาษาจีนก็จะบอกว่าเป็นเส้นหยิน หยินเนี่ยคือเป็น ในตัวอักษรเนี่ยก็จะต้องมีทั้งหยินและหยางนะคะ ก็คือมีทั้งเส้นบางแล้วก็เส้นหนา ในส่วนของเส้นแนวนอนเนี่ยก็จะเป็นเส้นบางนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วก็จะสวยค่ะ ต่อไปก็จะมาถึงเส้นที่สี่แล้วนะคะ ก็คือเส้นชู่หรือว่าเส้นลากลงมานะคะ ซึ่งเส้นชู่เนี่ยก็จะเป็นเส้นแนวดิ่งที่ลากลงมา ลักษณะของเส้นชู่ก็คือจะต้องเป็นหยางของตัวอักษรหรือว่าเป็นเส้นหนาของตัวอักษรนะคะ ส่วนในเรื่องของความเร็วในการเขียนก็จะต้องใช้ความเร็วปานกลาง ไม่ช้าหรือว่าเร็วจนเกินไปนะคะ อ่าเราจะมาสาธิตกันให้ดูการเขียนเส้นชู่นะคะอันดับแรกเลย เราจะต้องกดค่ะให้มีหัว คล้ายๆกับเขียนเตี่ยนนะคะ ก็คือ อ่าจะโหลดปลายพู่กันให้เป็นแหลม แล้วก็กดลงน้ำหนักเล็กน้อย อ่าแล้วก็หยุดไว้ เราไม่ได้ม้วนแบบเตี่ยนนะคะ เสร็จแล้วเราลากลงมาค่ะ ลากตรงลงมานะคะ โดยผ่อนปลายพู่กันเล็กน้อย ให้น้ำหนักเสมอกันนะคะ อ่าจนได้ขนาดได้ที่แล้ว เราก็หยุดค่ะ หยุดเสร็จแล้ว เราก็คืนพู่กันเล็กน้อย ลากเฉียงไปทางซ้ายมือเล็กน้อย นิดนึงพอนะคะ ก่อนที่จะลากลงมา อ่าลากลงมาทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็ม้วนเก็บกลับเข้าไปในเส้นเดิม เส้นตรง อ่าอันนี้อาจจะเพราะว่าเขียนช้าไปนิดนึงมันก็เลย เส้นจะเป็นอย่างนี้นะคะ สังเกตได้ว่าเส้นชู่เนี่ยก็คือจะต้องอ่ามันมีหัวเนี่ยค่ะ ตรงส่วนนี้ แล้วก็มีการหยุด ตะกี้นะคะที่มีบอกว่ามีการหยุดตรงช่วงปลายนะคะ ไม่ได้ว่าลากลงมาแบบ ฟืดตรงมาอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เขาบอกว่าหากไม่มีการหยุดสองครั้งเนี่ยไม่มีการหยุดตรงหัว แล้วก็ไม่มีการหยุดตรงปลายเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเส้นชู่ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ อ่า เรามาเขียนกันอีกครั้งนะคะ เขียนให้ดูกันอีกครั้งนะคะ แรกเริ่มเลยจะโหลดปลายพู่กันค่ะ ใช้ปลายของพู่กันจะโหลดให้เป็นแหลม แล้วก็ลงน้ำหนัก ให้เส้นหนานะคะ แล้วก็หยุดค่ะ ไม่ม้วนนะคะ หยุดแล้วก็ลากลงมา ลากลงมาตรงๆนะคะ เสร็จแล้วก็หยุดค่ะ หยุดก่อน แล้วก็ขึ้น แล้วก็คืนพู่กันเล็กน้อย ลากขึ้นไปด้านซ้ายมือเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็ลากลงมาค่ะ ใช้ปลายผู้ ใช้ปลายพู่กันอะนะคะ ลากลงมา ก่อนที่จะม้วน ม้วนมาทางขวา ย้อนขึ้นไปด้านซ้าย อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แล้วเป็นเส้นชู่นะคะ การเขียน <coughs> การเขียนก็จะเป็นลักษณะว่า ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ลง ลากลงตรงลงมานะคะ เสร็จแล้วหยุดค่ะ หยุดตรงนี้นะคะ หยุด หยุดนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ขึ้น แล้วก็ ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ม้วนกลับเข้าไปแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ การเขียนจะเป็น <coughs> จะเป็นแบบว่า ปาดลงมาแบบนี้ ใช้ปลายพู่กันปาดลงมาจากซ้ายบนลงมาขวาล่าง แล้วก็ลากตรงลงมา ตรงลงมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็หยุด หยุดไว้ แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ลงมา อย่างนี้กลมๆนิดนึง อ้าวไม่กลมค่ะ ทิ้งลงมาด้าน ทิ้งตัวลงมาด้านล่าง ให้เท่ากับเส้น เส้นยืน เส้นที่เราลากขึ้นมา เส้นที่เราลากมาก่อนหน้านี้ จากนั้นเราก็ม้วนกลับเข้าไปที่เดิม คืนที่เดิม จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะการเขียน นี้ค่ะ นี่นะคะ จะลดปลายพู่กัน ลากลงมา ขึ้นไป ก็ลงมา ลงมาอีกครั้ง ก่อนที่จะม้วนกลับเข้าไป ตรงนี้ต้องกลมนะคะ อ่า ก็จะได้เป็นเส้นที่มันดูหนักแน่นมีพลังนั่นเอง ตอนนี้เราก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับเส้นพื้นฐานแปดเส้นนะคะ อ่า เรามาทบทวนกันดีกว่าว่าสี่เส้นนั้นมีอะไรบ้างนะคะที่เราเรียนไปแล้ว อันดับแรกเลยก็คือเตียนนะคะ เทียวค่ะ เหิง แล้วก็ชู่นะคะ อ่า ก็อยากจะให้น้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านไป ฝึกฝนมาให้ดีนะคะ เขียนสี่ตัวนี้ให้คล่องๆนะคะ แล้วในสัปดาห์หน้าครูจะมาต่อกันที่อีกสี่เส้นที่เหลือนะคะ สำหรับจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ ครูพี่อิมแล้วก็รายการ Chinese เฟิงขวงต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน